สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Kittizt Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว ปากกาหัวพู่กันนะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ มีในท้องตลาดทั่วไปครับ หลัก อาจจะร้อยต้นๆหรือไม่ถึงร้อยก็อาจจะมีครับ แต่ว่าผมแนะนำเป็นราคาประมาณร้อยต้นๆแล้วกันนะครับ โอเค คือ ขอพูดถึงข้อดีของปากกาตัวนี้ก็คือ ความที่เขาเป็นหัวบรัชใช่ไหมครับ ทำให้เราสามารถ ลงพื้นผิวหรือ texture ที่มัน มีความ หยาบความสากเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ได้หลากหลายในตัวปากกา ด้ามเดียวนะครับ เบื้องต้นเนี่ยครับปากกาก็จะมีประมาณ 2-3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตัว ดัมตัวที่เก็บหมึกนะครับ แล้วก็ตัว ลำเลียงหมึกนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นหัว brush นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาในซีรีส์ที่เป็นหัว brush เล็กนะครับ มันก็จะมี brush ใหญ่กับ brush เล็กนะครับ ที่ต่างกัน ผมหาให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น brush ที่ใหญ่นะครับ brush ที่ใหญ่กว่านะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่เล็กกว่า ก็จะต่างกันนิดนึงนะฮะ แต่ก็ มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับในการใช้งาน ผมก็เลยลองสั่งมา ทดลองนะครับ เบื้องต้นนะครับ สมมติว่าทุกท่านสั่งมาแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ย บางคนก็อาจจะสังเกตว่า มันไม่มีหมึกเลยนี่บีบยังไงมันก็ไม่มีหมึกนะครับ อันดับแรกก็อาจจะต้อง หมุนตัวปากกาตรงนี้ครับ ส่วนหัวกับส่วนที่เก็บหมึกครับ ออกจากกันก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดตัวกันสีแดงเนี่ยออกครับ นะครับ ทุกอันที่มันใหม่นะครับ จะมีตัวนี้ นะครับ เอาไว้กันไม่ให้ตัว หัวนี้ ชนกับตัว ลำเลียงหมึกนะครับ มันจะได้ยังไม่มีน้ำหมึกไหลออกมาตอนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เราก็เอาออกก่อนนะครับ เมื่อเราเอาออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆหมุนตัวหัวนะครับ กับตัวแท้งเก็บหมึกนะครับ เข้าหากัน นะครับ ค่อยๆหมุนครับ หมุนทางไหน ถ้าหมุนทางอีกทางหนึ่งไม่เข้าก็หมุนอีกสลับอีกทางหนึ่งนะครับ วิธีง่ายๆเราก็หมุนให้มัน แนบสนิทนะครับ มันก็จะมีเสียงอากาศ นะครับ ก็คือตัวก้านปิดหมึกมันก็ถูกดันขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ลองบีบใช้งานดูนะครับหมึกก็จะเริ่มไหลออกมาแล้วครับ นี่ครับ นะครับ น้ำหมึกก็ออกมาแล้ว รอสักพักหนึ่งน้ำหมึกก็จะมาถึงที่หัวบรัชของเรานะครับ บีบสักนิดนึงเห็นไหมครับ ก็ นะครับหมึกก็จะมาเต็มตัวบรัชแล้วครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ เบื้องต้นการใช้งานนะครับ ลองเทสดูก่อนก็ได้ครับว่า หมึกออกมาสม่ำเสมอหรือยังนะครับ เป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กมันทำได้เยอะมากครับ เล็กๆ ถ้าเราใช้ปลาย เล็กๆเนี่ยแตะมันก็จะได้เส้นที่มีลักษณะเล็กมากนะครับ หรือถ้าเราเอาด้านข้างของมันในปาดมันก็จะใหญ่ครับ อาจจะใหญ่ไล่ไปเล็กนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องของเทคนิคขั้นตอนการทำงานเนี่ย เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างของ การใช้งานบรัชนะครับ ก็มีการออกแบบดีไซน์ได้หลายอย่างนะครับ ในการเขียน มันก็จะให้ฟีลลิ่งที่แบบว่า ดูมีความดิบๆอยู่ในตัวเองนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นต้น นะครับ สามารถที่จะใช้ปากกาสีทองหรือว่าสีอื่นๆมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ในการใช้ นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์นะครับ ส่วนตัวอย่างภาพผลงานเนี่ยผมก็เคยลงไว้เป็นคลิปเก่าๆดู ที่ ใน channel ของผมนะครับ สามารถไปเปิดดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการ ใช้อุปกรณ์ทำงานศิลปะนะครับ ไว้พบกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ